ปีหน้าปิ่นก็จะเข้าเลข 3 แล้วนะคะ ตอนนี้เลยตั้งใจดูแลตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้เน้นของที่ดื่มง่าย สดชื่นและรู้สึกดีจากข้างในอย่างรังนกนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย DokBuaKu รังนกเครื่องดื่มพร้อมดื่มที่ทั้งหอมและอร่อยกลมกล่อมนะคะ
ดอก
เนื้อแน่นเต็มคำแบบนี้ดื่มง่ายทุกวันดั้งเดิมเนี่ยกลิ่นหอมละมุนหอมด้วยน้ำตาลกรวดคุณภาพดีค่ะ
สูตร
สูตรไซลิทอลหวานน้อยเนื้อแน่นอร่อยกลมกล่อมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเลี่ยงน้ำตาลนอกจากรังนกจะมีส่วนช่วยในเรื่องของความสดชื่นแล้วยังรู้สึกว่าผิวดูสดใสขึ้นด้วยนะทุกคนในรังนกเนี่ยเขามีไกลโคโปรตีนหรือกรดไซอาลิกนะคะที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
นอก ใน
และมีโปรตีนแบบพิเศษที่มีโครงสร้างคล้ายกับ Epidermal Growth Factor มีส่วนช่วยเสริมภูมิคุ้มกันฟื้นฟูผิวให้แลดูสดใสอ่อนวัยแล้วยังบำรุงพวกสมองปอดและระบบประสาทอีกด้วยนะคะแช่เย็นนิดๆเนี่ยแล้วทานระหว่างวันคือดีมากหอมรังนกชัดไม่หวานเกินไปแล้วรู้สึก
กลิ่น
refresh แบบเบาๆโดยแบรนด์
ผลิต
DokBuaKu แบรนด์ไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานโรงงานได้มาตรฐานระดับสากลทั้ง GMP HACCP และฮาลาลมั่นใจได้ในคุณภาพและความสะอาดค่ะ จะดื่มตอนเช้าหรือระหว่างวันก็สดชื่นได้ง่ายๆ รังนก DokBuaKu เครื่องดื่มพร้อมดื่มอร่อยกลมกล่อมเนื้อเยอะเต็มคำลอง2สูตรแล้วเนี่ยบอกเลยว่าต้องมีติดตู้เย็น ใครชอบแบบหวานละมุนต้องสูตรดั้งเดิมแต่ถ้าใครอยากเบาๆสดชื่นลองสูตรไซลิทอลเลยค่ะปิ่นชอบทั้งคู่เลย